พีรพัฒน์นะครับผมเทคโนโลยีจำกัดมหาชน เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจในเรื่องของ Cleaning Hygiene Solution ครับผมในกลุ่มของธุรกิจ Hospitality แล้วก็กลุ่มของอุตสาหกรรมอาหาร ธุรกิจของเราก็มีสินค้าทุกด้านครับ ทั้งซักรีดครัวพื้นสระว่ายน้ำสินค้าครัวเรือน แล้วก็สินค้าประหยัดพลังงานครับผมก็รวมทั้งสินค้าที่เป็นเคมี อุปกรณ์ เครื่องจักร เพราะฉะนั้นงานบริการติดตั้งงานบริการดูแลลูกค้างานบริการหลังการขายการซ่อมอะไหล่ต่างๆ ก็เป็นปัจจัยหลักของพีรพัฒน์ในการดำเนินธุรกิจ แล้วก็เป็นจุดแข็งในการที่จะทำตลาดแข่งขันกับคู่แข่งครับ
กลุ่มลูกค้านะครับของผมนะครับก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่อาจจะเรียกได้ว่าเขาเรียกกลุ่ม HoReCa Hotel Restaurant Catering นะครับซึ่งโฟกัสของเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็น Hotel กับ Restaurant เป็นหลัก
ก็เรามีตั้งแต่ลูกค้าที่เป็นโรงแรม ลูกค้ารีสอร์ท ลูกค้าร้านอาหาร ลูกค้าที่เป็นอุตสาหกรรมอาหาร โรงงานอุตสาหกรรมอาหาร หรือว่าที่เป็นเรื่องของ food court ครับผม แล้วก็ลูกค้าที่เป็น education สถาบันการศึกษาต่างๆ ลูกค้าที่เป็นโรงพยาบาล แล้วก็สถานบริการต่างๆ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ก็เป็นลูกค้าของเราทั้งหมดครับ ก็กลยุทธ์หลักของเราก็คือคำว่า cleaning hygiene solution ครับผมคำว่า solution ก็มีตั้งแต่สินค้าจนถึงอุปกรณ์เครื่องจักรและงานบริการครับผมซึ่งซึ่งงานบริการเนี่ยมันจะเป็นจุดแข็งในการที่จะทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าเมื่อซื้อสินค้าพีรพัฒน์แล้ว เรามีทีมที่เข้าบริการ เรามีทีมที่เข้าไปดูแลท่าน เราเข้าไปดูแลการซ่อมเรื่องเรื่องของอะไหล่ต่างๆ เพราะงั้นอันนี้เป็นจุดแข็งที่คู่แข่งอื่นไม่มีและมีไม่ครบครับ
เดิมนะครับก่อนที่จะใช้ระบบนี้เนี่ยเราก็จะใช้ระบบการดูแลแบบ manual เลยนะครับมีรายงานจากลูกค้าเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็เรียกช่างเข้ามาแล้วก็จ่ายงานให้เขาเป็นรายคนแล้วก็มีการมอบหมายติดตามงานเป็นรายคนโดยปริ้นเอกสารเป็น paper ลงมาแล้วก็ถามเป็นรายงานทีละเคสทีละเคสทีละเคส
ปัญหาลักษณะของงานของด้านช่างนะครับ ก็จะเจอว่าปัญหาที่เจอก็คือเราเราซ่อมเรามีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือซ่อมกันเรียบร้อยแล้วเราต้องมานั่งเขียน report เอกสาร ซึ่งลายมือช่างส่วนใหญ่ก็จะอ่านดูค่อนข้างยากนิดนึง แล้วก็ศัพท์ช่างที่ใช้ก็จะเป็นศัพท์โดยเฉพาะทางลูกค้าบางรายเขาก็จะไม่เข้าใจในเรื่องนี้นะครับตัวโปรแกรม FACTORIUM เนี่ยตอบโจทย์ตรงที่ว่าเราเข้าไปเนี่ยก็คือหนึ่งเลยเราไม่ต้องใช้เอกสารเลยลดปัญหาเรื่องของเอกสารลงมากสองเนี่ยเราทำงานเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ควบคุมงานของช่างได้ทั่วประเทศ
ที่สำคัญนะคะคือลูกค้าสามารถติดตามงานของช่างได้เลย แล้วก็สะดวกในการแจ้งงานด้วย ซึ่งที่ผ่านมาในการแจ้งงานมีทั้งส่งอีเมล ไลน์ โทรศัพท์มา ซึ่งขั้นตอนในการแจ้งเนี่ยหลายขั้นตอนมาก แล้วกว่าจะถึงข้อมูลถึงช่างเนี่ยต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ทีนี้ถ้ามี FACTORIUM เนี่ย ลูกค้าเราเนี่ยสามารถแจ้งงานได้เลย ติดตามได้ด้วยว่าตอนนี้อยู่ถึงขั้นตอนไหนค่ะทำให้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นค่ะ ลด process งานต่างๆ ลงได้ค่อนข้างเยอะ
แต่ก่อนจะใช้เป็นใบงานครับ ก็จะยากลำบากในการพกพา มันก็จะโดนน้ำโดนอะไรบ้างครับ หลังจากที่ได้ใช้แอปตัวนี้นะครับ มันก็สะดวกสบายขึ้นในการอัปโหลดรูป แล้วก็ให้ลูกค้ารับบริการ ทุกวันนี้ก็ให้เซ็นตรงไหนก็ได้ครับ
ตอนที่พี่มาอยู่ที่นี่อะค่ะ พบว่าปริมาณงานช่างค่อนข้างเยอะ เนื่องจากบริษัทเราเนี่ยกำลังขยายธุรกิจเพิ่มมากขึ้น ทำให้ปริมาณงานของช่างเนี่ยมากขึ้น ก็เลยจำเป็นต้องมองหาแอปพลิเคชันเข้ามาช่วยในเรื่องของการทำงานของช่าง ลดเวลา ลดกระดาษลง เอ็ม ไอ เอ็กซ์ ก็เสนอโปรแกรมของ FACTORIUM มาทำให้ทราบว่าเออข้อมูลของแอปพลิเคชันเนี่ยทำอะไรได้บ้าง จากนั้นพี่ก็เลยเรียกทีมงาน FACTORIUM เนี่ยเข้ามาคุย ว่าสามารถตอบโจทย์งานบริการของเราได้หรือไม่ เครื่องจักรของพีรพัฒน์เนี่ยอยู่ภายนอกกระจายอยู่ทั่วประเทศ แต่ FACTORIUM บอกว่าสามารถนำมาใช้ได้และพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนให้กับเรา เราก็เลยนำโปรแกรมนี้เข้ามาใช้ค่ะ การทำงานของ FACTORIUM เนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์แค่เฉพาะเรื่องของการทำงานของช่าง ยังตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงาน Back Office หลังบ้าน ตอบโจทย์เรื่องของ Audit ต่างๆ ได้
นะครับ feedback ที่เข้ามาก็เป็นบวกนะครับก็คือการจ่ายงานทำได้รวดเร็วนะครับไม่จำเป็นว่าคนคนนั้นจะต้องนั่งอยู่โต๊ะทำงานด้วยซ้ำสามารถติดตามงานได้ว่า status เป็นยังไงต่อ อันนี้เป็นสิ่งที่ถือเป็นข้อดีนะครับเป็นประโยชน์ของแอปที่เรานำมาใช้ครับ
เริ่มแรกที่ใช้เนี่ยมันก็มีบางส่วนนะคะที่มันยังไม่ตอบโจทย์เรื่องของงานบริการภายนอก เพราะว่าพี่เป็นบริษัทแรกที่เอามาใช้ FACTORIUM ก็เริ่มปรับให้บ้างแล้วค่ะทันสมัยมากขึ้นเนอะคือมีรูปอย่างแนบได้ ซึ่งในอดีตของเราอะมีกระดาษแค่ report มีแค่ตัวหนังสืออย่างเดียว บางทีลูกค้าอยากได้รูปเพิ่มมากขึ้น เราก็ให้ลูกค้าไม่ได้ต้องมานั่งทำหลังบ้านกันใหม่ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ แต่พอใช้ FACTORIUM เนี่ย ลูกค้าได้ report ที่สวยงามเลย
มันเป็นโปรแกรมใหม่เนาะแต่พอเราได้ใช้ไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ยากแล้วก็เราไม่ต้องมานั่งวุ่นวายจัดการเอกสารหลังบ้าน เดือนละเป็น ห้าหกร้อย ใบใบงานที่บริการอยู่ประมาณสัก สี่ห้าพัน ใบ ซึ่งตรงเนี้ยดูในระบบได้เลยว่าช่างคนไหนได้ปิดงาน real time หรือว่าอะไรเงี้ยลด process ตรงเนี้ยลงไปได้เยอะเลย